เราจะพูดถึงเหรียญสำคัญอยู่เหรียญนะฮะ ซึ่งไม่เคยเจอกันนะฮะคือเหรียญ ประชันอาวุธ เหรียญประชันอาวุธเนี่ย เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นใน งานอย่างหนึ่งนะซึ่งรัชกาลที่ 5ท่านสถาปนาราชการ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะเมื่อวันที่ 1 มีนาคมปี 2442 นะครับ ที่บริเวณใกล้ๆพระราชวังดุสิตนะครับซึ่งเป็นวัด ต้องบอกว่าเป็นวัดประจำราชการวัดหนึ่งได้เลยนะครับเพราะว่า ชื่อวัดนี่ก็ชื่อว่าเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับสำหรับวัดเบญจมบพิตรเนี่ย ตอนที่สถาปนาเนี่ย รัชกาลที่ 5 ก็สร้างวัดนะฮะแล้วก็มีการออกแบบสมเด็จครูนะฮะ เจ้าฟ้ามหานริศรานุวัตวงศ์ท่านเป็นสถาปนิกออกแบบ วัดนะครับแล้วก็มีการ หล่อพระพุทธชินราชจำลองนะครับที่เมืองพิษณุโลกนะรัชกาลที่ 5 เสร็จด้วยพระองค์เอง เพื่อจะมาประดิษฐานอยู่ที่วัดเบญจมบพิตรนะครับซึ่ง ท่านพระองค์ท่านทุ่มเทเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ในช่วงที่สร้างวัดเนี่ยก็มีการจัดงานต่างๆเพื่อ หารายได้เข้าวัดหลายอย่างนะครับใน อย่างหนึ่งในนั้นก็คือการจัดงานนมัสการพระพุทธชินราชที่วัดเบญจมบพิตรจะจัดในช่วงประมาณ เดือนพฤศจิกาธันวา ตอนปลายปีนะครับซึ่งในยุคหลังที่จากนี้นะฮะก็จะไปจัดเป็น เขาเรียกว่างานฤดูหนาวในกรุงเทพมหานครนะซึ่ง เป็นงานที่ค่อนข้างจะคึกคักมากมีทั้งเจ้านายข้าราชการมาออกร้านนะฮะแล้วก็มีการจัดงานต่างๆสนุกสนานมากนะครับ กิจกรรมอย่างหนึ่งที่จัดขึ้นนะครับก็คือการ ประชันอาวุธนะครับในปีรศ. 125 ปีพ.ศ. 2449 ซึ่ง ดูจากชื่อเหรียญที่ทำขึ้นมาในงาน ประชันอาวุธเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจว่าเป็นการเอาปืนมายิงแม่น ยิงเป้าให้ใครยิงแม่นก็จะได้รางวัลไปแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ปรากฏว่าเป็นการเอา ศัสตราวุธ โบราณ ต่างๆมาจัดแสดงนะ ศัสตราวุธที่ ผู้คนได้เก็บสะสมไว้อยู่ในบ้านนะฮะ ก็จะมีการจัด ประกวดในวันที่ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2449 มีเจ้าฟ้าภาณุรังษีนะครับเป็นประธานและก็ กรมหลวงนฤทธิ์นะฮะก็สมัยนั้น อย่างทรงพระอาชยศเป็นกรมหลวงนะครับและกรมขุนสรรพศาสตร์ นะครับ จัดประกวด ศัสตราวุธเป็น 5 ประเภทนะครับอย่างแรกคือ ศัสตราวุธประเภทยาวนะครับยกตัวอย่าง หอกดาบทวนง้าวโตมอน อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ อย่างที่สองเป็นศาสตราวุธสั้นนะอย่างมีดอะไรทั้งหลายนะครับ พระแสงขันชัยศรีพระแสงดาบตรีของหลวงอะไรพระแสงดาบกระบี่บรรณาการพวกกระเบาอะไรพวกนี้ ซึ่งชื่อต่างๆบางทีเรา ยังไม่เข้าใจกันนะทุกวันนี้เป็นของเก่านะครับอย่างที่สามก็เป็นปืนสั้นกับปืนยาวนะครับ ปืนสั้นปืนยาวก็จะมีพวกปืน พระแสง ปืนข้ามแม่น้ำสะโตงปืนคาบศิลาปืนคาบชุดปืนโกปืนบรรจุท้าย แล้วก็ปืนหันใหญ่ปืนกลต่างๆและปืนสุบินนิมิตบันดาลปืนกลนะครับ ตอนนี้ ที่สามที่สี่คือมีดต่างๆมีดต่างๆก็มีมีดด้ามงามีดแขกมีดหมอ มีดกระดิ่งมีดประแดะนะครับ แบบที่ห้าก็คือ มีดเบตเตเล็ตนะครับมีผู้ส่งเข้ามาทั้งหมด674รายการนะครับแล้วก็มีการประกวดนะฮะก็เรียกประชันอาวุธก็คือการประกวดอาวุธอย่างที่เราใช้กันในการปัจจุบันนะฮะ ซึ่งในการประกวดคราวนี้เนี่ยจะจัดรางวัลให้ สำหรับผู้ที่มีอาวุธที่ ชนะการประกวดนะฮะ อย่างรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นเหรียญทองคำ รางวัลที่สองก็จะเป็นเหรียญเงินนะฮะ ส่วนรางวัลที่สามก็จะเป็นเหรียญทองแดงมีสามรางวัลฮะ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลเหรียญทองคำเนี่ย มี ก็จะได้รับเหรียญทองคำนะครับ ปรากฏว่ามีผู้รับทองคำ3รายการเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นของที่ชั้นยอดของในการประกวดครั้งนี้ อันแรกก็คือหอบรูปนารายณ์ทรงสุบรรณนะซึ่งเป็นสมบัติของสมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังษีสว่างวงศ์นะครับ ส่วนเหรียญทองคำเหรียญที่สองก็เป็นพระแสงขันชัยศรีซึ่งเป็นของหลวงนะครับ รางวัลเหรียญทองคำเหรียญที่สามก็เป็นพระแสงดาบคาบค่ายนะครับ เหรียญรางวัลเหรียญทองคำ ในการประกวด ประชันอาวุธครั้งนี้นะฮะจะมีแค่3เหรียญ ทองคำนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่หายากมาก ส่วนรางวัลที่2เนี่ยจะมี ได้เหรียญเงินนะฮะ ผู้ที่ได้เหรียญรับเหรียญทองเหรียญเงินเนี่ยจะมีทั้งหมด24รางวัล ดูจากรายการที่ประกาศมาแล้วส่วนใหญ่จะเป็นของหลวงทั้งหมดเพราะว่าของหลวงเนี่ยทำอย่างประณีตนะครับแล้วก็มีทำด้วยทองคำแกะลวดลายขึ้นมาแล้วเสร็จ ลงยาราชาวดีซึ่งสวยมากๆนะถึงได้รางวัลที่2นะครับ ส่วนรางวัลที่3เนี่ยที่เหลือก็ ที่ส่งมาทั้งหมดเป็นรางวัลที่3ก็จะได้เหรียญทองแดงนะครับ สำหรับเหรียญเนี่ยด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่5พิมพ์คล้ายๆกับในเหรียญประพาสยุโรปปีรศ116นะฮะ ปี2440นะครับแล้วก็มี พระนามของรัชกาลที่5เหมือนกับใน พิมพ์เลยครับแต่ว่าการทำเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ทำในเมืองไทยนะครับไม่ได้ทำเหรียญที่ โมเนเดปรีอย่าง เหรียญพระพาสยุโรปครั้งแรกนะครับ และลวดลายก็คล้ายๆกันนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ย ด้านหลังนะจะเป็นลายกนกนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นที่ว่างนะครับสำหรับ จารึก ว่าการประชันอาวุธนะครับวัดเบญจมบพิตรรศ125นะสำหรับเหรียญเนี่ยไม่ได้จารึกชื่อไว้ แสดงว่าเป็นเหรียญที่ทำเกินมาจาก อัตราที่ ได้รับพระราชทานเหรียญหรือไม่ก็อาจจะเป็นเหรียญที่พระราชทานในวาระโอกาสอื่นครับเพราะว่าในการ ฉลอง วัดเบญจมบพิตรในการ นมัสการ พระพุทธชินราชที่วัดเบญจมบพิตรเนี่ยก็มี การ กิจกรรมหลายอย่างนะครับบางปีก็จะมีการประกวดบอลนะฮะ บางปีก็เป็นการประชันอาวุธแบบนี้ฮะ แล้วก็ปีอื่นก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็ถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญสำคัญแล้วก็ค่อนข้างหายากมากครับ ก็ได้เอามาให้ดูเป็นขวัญตาสำหรับเหรียญทองคำอันนี้ ไม่ได้ปรากฏสายตา กับนักสะสมหลายสิบปีมากแล้วนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ โชคดีมากที่พวกเราได้ เอามาให้ดูกันนะครับ